ละครวัยรุ่นสมัยก่อน มักมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่คนยินดีอ้าแขนรับคนที่เคยต่อสู้ท้าทายตัวเองมาเป็นพวกเดียวกัน แต่เท่าที่ผมรู้มาคือ